โบว์แวนดา เปลี่ยนลุคใหม่ สวยละมุนกว่าเดิม โกยทั้งยอดไลค์ โกยทั้งคอมเมนต์จากบรรดาแฟนคลับพี่จ๋าไปแบบถล่มทลายกันเลยทีเดียว สำหรับการเปลี่ยนลุคครั้งใหม่ของคุณแม่คนสวย โบว์แวนดา สหวงษ์ ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้นำเอาภาพการแต่งหน้าทำผมแบบจัดหนักจัดเต็มมาโพสต์บนอินสตาแกรม อวดลุคปังในแบบที่ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้เห็นกันบ่อยๆ แถมยังแนบแคปชั่นแซวตัวเองขำๆอีกด้วยว่า ใช่ใช่ไหม ซึ่งแน่นอนว่างานนี้นอกจากจะทำให้แฟนๆ ต่างพากันเซอร์ไพรส์ไปกับลุคใหม่ของเธอทั้งสวยทั้งแปลกแล้ว ก็ยังมีอีกหลายคนเช่นกันที่อดทักไม่ได้ว่าการเปลี่ยนลุคครั้งนี้ของเธอชวนให้นึกถึงใบหน้านางร้ายตัวแม่อย่างเนยโชติกาแบบสุดๆ ถึงขั้นบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าถ้ามองผ่านๆแทบแยกกันไม่ออกเลยทีเดียว